วันนี้จะมารีวิวนะครับไทเกอร์นะครับ ติดรีโมทกันขโมยนะครับทรงรีโวพร้อมด้วยกล่องสตาร์ทด้วยรีโมทดับด้วยรีโมทนะครับ นี่ครับ มี timer ด้วยนะครับ ตัวนี้ติด timer เวลาดับเครื่องจะไม่ดับเลยนะครับ สั่งดับเครื่องครับ แล้วก็กดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยว timer จะตัดเวลาไปเองนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยว timer ตัด ตัวล็อกเนี่ยจะไม่เด้งนะครับ นี่ครับ เครื่องดับไปแล้ว แต่ตัวล็อกจะไม่เด้งนะครับ เราต้องปลดล็อกเอง โอเคครับ